อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ อ๋อไม่ใช่สิ เป็นการเขียน พี เอช พี ครับ อ่าเป็นการทำระบบตะกร้า Database ขายของนะครับ เผื่อใครเอาไปประยุกต์ใช้ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าของ AppServ พอดีผมลงไว้แล้วแล้วผมไม่ได้บอกอวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการติดตั้ง AppServ บนเครื่อง นี่พอเราติดตั้งเสร็จแล้วจะก็จะมาหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็มาคลิก พี เอช พี MyAdmin Database อ่า มันก็จะเข้าหน้านี้ จริงๆมันต้องให้ใส่รหัสก่อน ที่เราติดตั้งไว้นะครับ แล้วก็มาที่อ่าสร้างฐานข้อมูลใหม่ แล้วก็สร้างไปจริงแล้วผมสร้างไว้แล้วเป็น My Database อ่า ระบบ ตะกร้าสินค้านะครับ ที่ผมทำไว้นี่ก็คือจะมีตาราง Order Order Detail Product Order นะครับ ก็จะมี field คือ Order ไอ ดี Order Date Name Address Tel Email พวกนี้นะครับ ก็ Order Detail ก็มี Date ไอ ดี Order ไอ ดี Product ไอ ดี แล้วก็จำนวน ก็ตาราง Product ก็จะมี Product ไอ ดี Product Name Price Picture รูป อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือใครที่มีเยอะกว่านี้ก็สามารถใส่ได้ อันนี้ผมก็ทำ Database ที่เราจะใช้ ในส่วน MySQL ก็ ผมก็สร้างไว้แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ประมาณนี้ มีอยู่สามตาราง ใน Database ที่ชื่อว่า My Database จากนั้นเราก็เข้ามาที่เปิดโปรแกรม Edit Plus นะครับ นี่ผมเขียนไว้แล้ว แล้วก็มาที่อันนี้คือหน้า Product Product ในส่วนของบรรทัดที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด นี่คือถือเป็นการ connect เข้า Database ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นโค้ด ที่เขียนไว้ติดต่อกับ ตาราง เป็นตารางครับ select star from product คือแสดงข้อมูลของตารางนั้นทั้งหมดนะครับ star ก็คือ from จากนี่ product ตาราง product อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตารางนะครับ ง่ายๆก็ดูเอา ตามนี้นะครับโค้ด ที่ผมเขียนไว้ก็จะมี หน้า Product อะไรตั้งแต่แรกก็คือ Check out clear delete finish order order product อ๋อเดี๋ยวอืมเนาะก็จะมี save เนี่ย show show view product เรามาเช็คอ่าเช็คก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวผมอืมให้ให้โค้ดไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่เรารันกัน ผมจะเปิดหน้าอันนี้โค้ด เป็น อ่า ผมเซฟไว้ว่า test อ่าฮะ test อ่านี่ เรามาที่ product อ่านี่ครับ ก็จะมีนี่สมมติว่ามีหน้า product อยู่ แล้วก็เลือกที่อ่า order เราคลิกครับ อืม ได้ละ แล้วก็ไปที่ อาจจะเลือกเยอะหน่อย อาจจะซื้อของ อ่ะ ซื้อ ซื้อสองชิ้น มันก็จะรวมราคา แล้วก็เช็คเอาท์อ่ะ อันนี้ก็จะให้ใส่ชื่อ ใส่ละกัน add date แปด ใส่อะไรเข้าไป อ่ะเบอร์โทร สอง เก้า อีเมลก็ อะไรก็ได้ ฮัท ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เจอปุ๊บ อ่า ก็กด submit นะครับ ระบบ ก็โอเค finish your order อ่าเราก็ไป view order โอเค นี้เราสั่งนี้ปุ๊บเขาสั่งเข้ามา เราก็ดู ไม่ใช่เขาสั่งเข้ามา คือระบบมันจะว่าส่งให้คนที่ซื้อดูว่า เออ เราสั่งอะไรบ้างตัดเท่าไหร่ อืมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูใน database ของเรา ว่ามีอะไรบ้าง อ่า database ปุ๊บ database นะครับ show product เดี๋ยว order อ่ามี order เปิดดู อืม มันก็จะมาอยู่ในฐานข้อมูลของเราเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ข้อมูลที่เหมือนว่ามีคนสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็ดู ก็น่าจะประมาณประมาณนี้นะครับ ใครเอาเอาก็คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เข้ากับของตัวเองได้นะครับ กดผิด <laughs> กด Facebook เฉยเลย โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า